เอาเฮียเฮียเอาลูกเอาเด็กมาส่งครับ ไอ้ ลูกชายนั่ง
นี่
เอาสกอตเทปมา
นี่ถามอะไรหน่อยสิ
ค่ะ
มิสขี้เมาใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องเมาจริงๆมะ
ไม่ต้อง
ไม่รู้ทำไมเขาเรียกว่ามิสขี้เมา
มิสขี้เมาคือแดกค่ะ
มันเมาเกินแม่นั้นน่ะ
มันไม่กินไม่กินไม่กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันกิน
คือแล้วมันคือยังไงคือ
คือคนที่ตั้งเนี่ยคือพี่เอมตามใจตุ๊ด
คือเอมอยู่จำได้ไหมเอมที่มันมาเต้น
รู้อ่า
แล้วเอมเนี่ยคือมันไม่มีอะไรทำมันก็เลยแบบว่าเปิดเป็นมิสขี้เมา
เออ
กับผัว
เป็นบ้านนางงามขี้เมาแบบเอานางงามเข้าบ้านเพื่อจะส่งไปเวทีต่างๆ
อ่า
เราควรจะส่งป้าไปขำๆมา
ได้นะ
ป้า
เยี่ยมปัดตกอีกอย่างเงี้ย
ไม่ป้าป้าเกิดเลยนะป้าจะดังกว่า
ไอต้องไปเรียนไอต้องไปเรียนกับมิวส์บายเมทินี
ได้ได้ได้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งเลยเดี๋ยวหาชุดให้เดี๋ยวตัดชุดให้เดี๋ยวนี้เลย
เออ
มึงโทษนะ
ไอ้เทปเมื่อกี้อยู่ไหนละขอหน่อย อ่าเป็น two piece ใช่ไหม and two ที่แปะหัวนม
อันนี้คือเราเริ่มกันหรือยังคะเนี่ย
โอ้ยจูบกับจริงด้วยอ่ะ
เอาดอม
น่ารักมาก ดูดิ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fake or Not คุณปิงลี่และคุณน้ำเพชรนะค
โอ้ยนะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กว่าจะได้แนะนำตัวเราก็หมดอายุไขไปเสียแล้ว
Fake or Not ฟังเรื่องเล่าจากดารารับเชิญ สาม เรื่อง ทายให้ถูกว่าเรื่องจริงหรือ fake ใครทายผิดมากที่สุดโดนทำโทษ
เรื่องที่หนึ่งคือสามสิบลุมหนึ่งก็เอาฉันไม่ลง
ถ้าสามสิบลุมหนึ่งก็ต้องหนูแล้วล่ะ อีน้ำเพชรคงไม่สามสิบลุมหนึ่งได้หรอสามสิบลุมหนึ่งของน้ำเพชรได้ก็คือปลาที่มันมากินหนังจีนอ่ะอันนั้นคือสามสิบลุมหนึ่งได้
แล้วเราก็แพ้ด้วยเพราะว่าหนังตีนขาด
ปลา ปลากินหนังตีน
ใช่สามสิบลุมหนึ่ง
แต่สามสิบลุมหนึ่งคือ
สามสิบลุมหนึ่งคือเพื่อนผู้หญิงทั้งชั้นเลยลุมตบหนูคนเดียว
แล้ว แต่ตอนนั้นหนูเป็นนักมวยแล้วยัง
ฮะ เดี๋ยวก่อนตอนนั้นหนูเป็นอะไรหนูเป็น
เขาเป็นนักมวยนะอยู่รู้เปล่า
จริงเหรอ
หนูแค่ฝึกมวย
เดี๋ยวก่อนแล้วตอนนั้นตอนนั้นเป็นโหมดชายหรือหญิงหรือ
ลูกพี่ลูก ผมสั้นค่ะเป็นเป็นหมวดผมสั้นก็จะเป็นแบบกระเทยลูกเจี๊ยบที่แบบมีผมหน้ายาวๆหัวโปก
ผมสั้น เขาเรียกอะไรนะหัวโปกเหรอ
อ่าแล้วไงสามสิบลุมตบคือยังไงชะนี
คือวันนั้นน่ะมันจะเป็นวันสอบปลายภาคค่ะแล้วทีเนี้ยตอนที่หนูเอ่อเดินออกจากห้องวิทยาศาสตร์ก็เดินชนอีเนี่ยแหละอีตัวต้นเรื่องก็คืออีหนึ่งใน กลุ่ม
สามสิบ
อ่าหนึ่งในสามสิบแล้วอีตัวต้นเรื่องเนี่ยเออมันไปบอกกับอีพวกเพื่อนหนูว่าหนูว่าเดินชนมันแรงมากเดิน
โอ
เออ้
แต่ก็เดินชนแรงจริง
อ้าวแล้วไปชนเขาทำไมคะน่ะ
อ่ะ
ก็เห็นว่ามันตั้งใจเอาไหล่มาอย่างนี้เลยอะ
เราก็เลยชนเลย
เออเราก็รับแรงปะทะเต็มที่เลยก็เก่งไหล่เลย
แล้วตอนนั้นร่างเราใหญ่มาสูงสูงตัวเล็ก
ตัวเล็กหนูตัวเล็กตอนเด็กๆตัวเล็กค่ะม
อ๋อเหรอ
เด็กก้างเลยไหมอย่างหนูเลยไหม
สาม เออแบบหนูเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วมา
แล้วตอนนั้นไหล่นี่ใหญ่เท่านี้ไหมตอน
ก็ใหญ่ตั้งแต่เด็กแล้วเพราะสรีระมันเป็นแบบนั้นแต่ผมผอมแต่ผอมเลยเพราะว่า
ไหล่ใหญ่แค่ไหล่
ใช่
เอาใหญ่แค่ไหล่เหรอ
รายการอะไรวะ รูปแบบเป็นรายการเป็นยังไงอยากจะถามกลับเหมือนกันด้วยไม่ได้ถาม ทีนี้ปุ๊บขึ้นมาห้องสามทับห้า สิ่งที่หนูเห็นก็คืออีพวกเพื่อนเนี่ย ดันโต๊ะกับเก้าอี้อ่ะไปไว้หลังห้องหมดเลยตอนที่เราเข้าไปอ่ะมันมีแต่เพื่อนนักเรียนชายเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วเว้ย
อ๋อ แล้วก็เอาอะไรวะ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะโดนสามสิบแล้วพอเข้ามาสามสิบแล้วทำไง
เออ ใช่ หนูว่า เห็นว่ามันมีเพื่อนผู้ชายอยู่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรทีนี้อีตัวต้นเรื่องมันเดินเข้ามาบอกเมื่อกี้มึงชนกูทำไม
มันผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิง
ทอมแน่เลย
ผู้หญิงเลย
เป็นตัวใหญ่ไหมผู้หญิงคนนี้
ก็ตัวใหญ่กว่าเรา
อืม
แล้วทีนี้ปุ๊บเนี่ย อีเนี่ยอีตัวต้นเรื่องอ่ะ
อ่า
ก็ไปตามอีพวกแบบแปดเก้าสิบที่ไม่ค่อยชอบเราอ่ะเข้ามาในห้องเราซึ่งมันแปลกแล้ว
อืม
เพราะว่า
รู้เลยตอนนี้รู้เลย
เออมันไม่ใช่คาบเรียนพวกมึงแล้วแล้วอีนี่มาถามเราอีกเราก็อ่ะโอเค เห็นแล้วว่าพวก
ตั้งการ์ดไหม
หนูเดินเข้ามุมเลยแม่อันนี้นี่กระดานใช่ปะ
อ่า
สมมุติว่านี่สมมุติว่าอันนี้เป็นกระดาน
อ่า
อ่าสมมติฉันเป็นอีอีอีคน
ตัวต้นเรื่อง
อีกิ๊กมันชื่ออีกิ๊กมันชื่ออีกิ๊ก
ที่เดินอี อ่ะอีกิ๊ก
อ่ะอันนี้คืออีกิ๊กเมื่อกี้มึงชนกูทำไม
เมื่อกี้มึงชนกูทำไม
หรือว่าเข้าไปมุมกระดานมันจะเป็นมุมห้อง
เพื่อจะได้อ่า
เพื่อที่จะได้ถ้ามันเข้ามาเนี่ย มันก็จะได้มาทางนี้ทางนี้มันจะได้ไม่ดึงหลังเราเพราะถ้ามันดึงหลังเราเราตายแน่นึกออกปะ
อ่าไม่ไม่จับหลังเรา
อ๋อ
มันเข้ามาทีละคน
เข้ามาทีละคนบอกมึงมาเลยถ้างั้นน่ะโอ้โหก็คว้ามันปุ๊บมา
มากูเข้ามา
ต่อย
อ๋อ
เอาอีด้านไปก่อนเลยปึ้งอีด้านพุ่งเข้ามา
กูเข้ามามา อ่ะเข้ามาด้านตรง
มา ตบ
ไหน
เอาหน้าคูดกับอันเนี้ย
ผนัง
หน้าต่างที่มันจะเป็นแบบเหล็กอะค่ะแม่เออลูกกรง <laughs> ถูไปเลยปึ้งผลักไปคนที่ต่ออีคนที่ตามมาเตะ
เออไป
เสื้อหนูขาดกระจุยไปหมดเลยแล้วอีพวกนั้นคือแบบมารุมแบบ หนูอย่างนี้เลยอะ
ซอมบี้เลยไหม
ซอมบี้เออซอมบี้เลย
แล้วแล้วแล้ว
ไม่แล้วแล้วแล้วสรุปว่ามันสามสิบคนเข้ามาแล้วไง
แต่ชีฉลาดมากในการเข้ามุม
แล้วมันจบยังไงอะแล้วมันจบยังไงอะ
ไปห้องปกครองหมดเลยว่า
แล้วเราเป็นอะไรบ้างไหม
เสื้อขาดอย่างเดียวเลย
ไม่มีแผล
ไม่มีแผล
อยู่เชื่อไหม
มา
ทำได้ไงอ่ะ
เรื่องที่ ปิงลี่เล่าว่าสามสิบลุมหนึ่งก็เอาฉันไม่ลงเป็นเรื่อง
Fake or
Fake or
not
not
เรื่องแรกคิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าดูจากลักษณะตัวพี่ปิงแล้ว เอาเรื่องอยู่
ไม่น่าจริงค่ะ ไม่น่าไม่น่าจะโหดร้ายเลยขนาดนั้นนะคะ เฟคค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ หนูมีพยานมีพวกสามสิบคนนั่นแหละโตมาก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อ้าว
อ้าว
ใช่แต่ว่าเพื่อนหนูจำได้ดีเลยรถมือหนูหนูตบทุกคนเลย
อ้าวเรื่องที่สอง
น้ำเพชร เท้าไฟ
อ่า เรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของหนู
จริงๆเท้าไม่ไฟหรอกปากไฟ
เอ้ย
เท้าไฟ
คันไฟ
คืออะไรอ่ะ
คันไฟที่เป็นคนคันไฟ
คันไฟแปลว่าอะไรคันเหรอ
พี่ลูกเกดพูดคำว่าใคร
ไม่ได้พูดใคร
ยี่สิบปีหนูได้รู้จักพี่เกดอะหนูได้ค่ะได้ยินคำว่าใครจากรายการเนี้ย
ไม่ได้พูดบอกว่า
คำว่าใครเราพูดได้จริงๆเหรอคะ
คันอะ
มันไม่เหมือนกัน
ทำไมการฟังครั้งนี้ทำให้ชีวิตแกตกต่ำลงไปเลยหรือไง
หนูเพิ่งสนใจวงการแฟชั่นตอนหนูโดนตบมาครั้งนั้นแหละหนู
พูดหยาบคาย
เราไม่เคยพูดหยาบคายเลย
อุ๊ย พูดอะไรไปอ่ะ
เออชีวิตคนเรามันเสเพได้เหมือนกันแหละบางทีมันอยากจะพูดวันไหนมันก็พูดอย่างเงี้ยเนาะ
อ่ะหนูขอเล่านะ คือตอนที่หนูสมัยเรียนมหาลัยอะค่ะหนูจะมีแก๊งเพื่อนแต่เราจะมีเพื่อน
เฟกเพราะหนูไม่ได้เรียนมหาลัย
Oh my god
พูดเล่นพูดเล่น
หนูอาจจะจบกศน
ไหน
ไม่หนูเรียนมหาลัยมบุรพาค่ะแต่ว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนแล้วเราจะมีเพื่อนสนิทที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยหรือว่าย้ายคอนโดไปคอนโดไหนก็ตามหรือหอไหนเราจะต้องไปอยู่ห้องข้างๆกัน
อ๋อ
เรื่องมันเกิดจากเพื่อนสาวหนูคนนี้แหละค่ะพอดีว่าหนูเนี่ยสังเกตพฤติกรรมเพื่อนเปลี่ยนไปเขาเริ่มแบบไม่มาเจอหนูเริ่มแบบชวนไปกินข้าวอุ้ยมึงไม่ไปแบบกูขออยู่คนเดียวในห้องดีกว่าเราก็เอะใจว่าเป็นอะไรจนผ่านไปเจ็ดวันเราไม่เห็นเพื่อนออกจากห้องเลย
ซึ่งเพื่อนคนนั้นชื่อปิง
ไม่หนูออกทุกวันหนูตอแหล
เพื่อนอันนี้เป็นเพื่อนสนิท
สรุปว่าเพื่อนตายอยู่ที่ห้อง
เราก็นึกว่าเพื่อนตายจริงๆเราก็แบบไปเคาะให้นิติมาเปิดดูห้องอ้าวสรุปเพื่อนนอนกอดเข่าร้องไห้บอกมึงก็เลยเข้าไปมึงเป็นอะไร บอกว่ามึงกูอกหักกูโดนทิ้งก็คือว่าเพื่อนก็ร้องไห้แล้วก็เห็นแหละว่าเพื่อนคงจะอกหักร้องไห้หนักมากนอน
ผู้ชายทิ้งเหรอ
กอดเข่าอยู่กลางเตียงอาหารในห้องเน่าส่งกลิ่นเหม็น
โอ้ย
คือมันก็ตัวเหี่ยวตัวแห้งหนูก็เลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันไปปลดทุกข์ริมทะเลเพราะเราอยู่ทะเลใกล้ทะเลอยู่แล้วก็ไปนั่งกินเบียร์
ม บุรพาอยู่ที่ไหน
บางแสน
บางแสงไงแม่แม่ทำแบบนี้หนูอายเขา
บางแสน ไอ้ลูกชาย
อย่าทำหน้างงนานนี่แม่อย่างงนานหนูอายเขา
วางแผน เออ
ไม่ไม่ชินอ่ะกับคนที่เรียกป้าว่าพ่ออ่ะไม่ชินอ่ะมันแบบ
แม่ลืมมุก
มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันแบบมัน
เฮ้ยหนูไอ้
ป๋าผมครับเจ้าชู้ number one เนี่ยคนนี้
ไอ้หนู
เออ เนี่ย
ขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะ
แจกทิปเด็กวันละ
ขนลุกอ่ะเนี่ย
เออขนลุก
จะอ้วกอ่ะ
แล้วพี่เกดขนลุกจริงอ่ะ
ขนลุกอ่ะมันขยักขยงยังไงไม่รู้อ่ะ
เรียกพ่อก็คือขยงเลย
กล้าพูดคำว่าขยะแขยงเดี๋ยวเจอ
อืม เจออะไรเจออะไรคะ
เดี๋ยวเจอแน่ เฮ้ย
มา
อาย
เสียตัวแล้ว
อาย
ผม
จับทำเมีย
เยื่อพรหมจรรย์ขาดแล้ว
แต่ว่าไปนั้นเนื้อยุ่ยมากลูกเกด
ไม่ได้เลยอ่ะขนลุกอ่ะจะอ้วก
โอ้ยขนลุกมากพี่กดซูมเข้ามาเลยค่ะขนลุกสุดๆไปเลย
จะอ้วก
เมียอ้ว
เละ จ่ายเปล่า
ขนลุกเพราะว่าไม่รู้ขนาดไซส์นะคะ
ขอเช็คขออ่ะพ่อหนูเป็นไง
หัวแหลมแหลม เป็นเกลียว
มาจิ้มฟันอ่ะ
เป็นเกลียว
โปเต้เลย
นี่ ถ้าเล็กขนาดนั้นแล้วทำลูกเป็นตัวได้แบบนี้เหรอ
ทำกิฟ
ทำ
ทำคลิป ชักออกมาแล้วเอามาติดเป็นคลิป
แล้วเลยลูกเลยโตมา
เป็นกระเทย เรื่อยโตมาเป็นกระเทยเกิดมาแปลกๆเกิดจากกิฟ ดูเลยเป็นกระเทยแต่ชอบใจ เอาคลิป
อ่ะ
ประมาณนี้
เราต่อเรา
ต่อ
อ่ะ
ต่อ
เราก็พา
ตกลง
ไหนแล้ววะ
พาเพื่อนไปเที่ยวพา
ไหนเรา เราก็พา
นอนกอด
เพื่อนไป
เพื่อน
ขาอยู่อ๋อไปเที่ยว
อ่ะนอนก่อนเอาไป
เออก็
ไปเที่ยวไปเที่ยว
เที่ยวแล้ว
ลากมันมาเลยขี่มอไซค์ซ้อนเอามือจับมือนึงเราก็ขี่ไปเพื่อนอย่า
ไปเที่ยว
อ่า
เพิ่งเป็นไรนะกินข้าวก่อนเพื่อน
อ่า
อ่านั่งกินข้าวเสร็จกินเบียร์ต่อประมาณห้าถึงหกโมงเย็นก็นั่งกินเพื่อนก็นั่งเล่นโทรศัพท์เลื่อนเจอ มึง มันไปกับผู้หญิงอยู่ร้านนี้มึงเอายังไงดีกูรับไม่ได้ก็ ก็ไปสิเพื่อนแล้วก็ไปเคลียร์ให้จบ เพราะว่าผู้ชายก็ไม่มาเคลียร์เลยเจ็ดวันที่ผ่านมาเราก็เลยพาเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกร้านหนึ่งจับมามึงขึ้นรถไปขี่ไปถึงปุ๊บจอดรถสตาร์ทลงจากรถพาเพื่อนลากไปไหนมานั่งโต๊ะไหนมึงมันอยู่ไหน
อ๋อ เออ
เพื่อนอยู่นี่ปะมึงอ่ะพอไปถึงบอกพี่พี่มาเคลียร์กับเพื่อนหนูก่อนมันไม่กินข้าวมาเจ็ดวันร้องไห้ทั้งวันหนูไม่เจอหน้าเพื่อนเลยแล้วดูตัวมันผอมแห้งเหี่ยวขนาดนี้จะทำยังไงพี่ต้องมาเคลียร์นะ ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ข้างๆหันมางี้
เออ
โอ้
โอ้ย
ย
เพื่อนเรามัน
อุ้ยอุ้ย
เพื่อนเรามันก็ไม่อะไร
เดี๋ยวก่อนนะ
เมื่อกี้มึงด่ามึงมองหน้ากูนะ
คือว่าตือเคยมี
ผู้หญิงคนนั้นคือป้าตือ
ทำอย่างนี้เหรอ
คือผู้หญิงคนนั้นคือกูไม่ใช่กู
เราก็ช็อกเลยสรุปเป็นป้าตือ
ไม่ใช่กู
ไม่ได้พูดเลยใครพูดวะเมื่อกี้พี่พูดเหรอเมื่อกี้พี่พูดออกมาเหรอ
นะ
เปล่าพูดไม่ได้พูดใครพูดไม่ได้พูด
เออ
อ่ะแล้วไงต่อ
ป้าตือกับยายนั่นหันมามองอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
เน่ทำอย่างนี้ใส่หนูเพื่อนหนูอยู่เฉยๆยังไม่เห็นร้องไห้ก้มหน้าอย่างเดียวหนูเลยบอก จะเอาใช่ไหม
เออ
เออ
แต่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยนะในในที่นี้ไม่มีเรื่องของตัวเอง
เออ
เออ
เลยดึงหัวลงมาเลย
เออ
กวาดหมดเลยโต๊ะเต๊ะหงายแหงนกันหมด
มันลง
อ่ะแล้วอีผู้ชายมันทำอะไร
ดึงลงเลยก็จะเฮ้ยผู้ชายก็ลากผู้หญิงคนนั้นน่ะรีบวิ่งไปที่รถขึ้นรถ
รถอะไร
รถเก๋ง
อืม
เสียอะไร
เพื่อที่จะหนี
เสียอะไรเสีย
เออ
สีบอนส์
อะไร
จะตามจับกันอีกแล้วเหรอ
แล้วยังไงต่อ
แล้วยังไงต่อใช่ไหมหนูก็เห็นว่าถ้าไม่ดีแล้วมันจะหนีแน่ๆเราต้องเคลียร์ให้ได้ไม่งั้นเพื่อนจะไม่มีการดีขึ้นแน่นอน
เออเออเออ
เราก็เลยลากเพื่อนมึงอย่าเพิ่งลองรีบมาก่อนนี่มันหนีไปแล้ว
เออ
ก็รีบวิ่งมาที่รถเย็นนั่นปิดประตูปั้งผู้ชายปิดประตูปั้งกำลังจะออกหนูเอายังไงดีวะรีบปีนขึ้นเลย
ปีขึ้นรถแล้วนะ
ปีนขึ้นกระโปรงรถแล้วมายืนอยู่ตรงกระจกบอกมึงลงมาเดี๋ยวนี้มาเคลียร์กับเพื่อนกูก่อน
ยืนยืนยืนอย่างนี้เลยเหรอ
ยืนบนนี่เลย
แล้วใส่รองเท้าอะไรอยู่อ่ะตอนนั้นน่ะ
ถ้าแต่ เอ็ม เอส
อะไร
นี่
ก๊อปปี้ จากโรงเกลือ
ก๊อปปี้ ก๊อปปี้ด้วย
อันนี้พูดจริงๆตอนนั้นไม่มีตังค์ก็เลยก๊อปปี้ไปก่อน
เออเลิศเลิศ
แต่ว่า
และยืนอยู่บน
เลิศ
ยืนอย่างนี้
เออ
เออ
ลงมาเดี๋ยวนี้อย่างนี้เลย
เออ
กูไม่ลง
ไม่มันมันมันจะขับหนีแล้วหนูยืนอยู่อย่างเงี้ยหนู
เออ
เอายังไงดีว่ามันต้องลงมาก็เลยลองกระทืบไปที
เออ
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 กระจกราวเกือบแตก
ดีเท้าไม่พังเลยเจ็บ
จริง
เออ
นั่นแหละตั้งแต่นั้นเขาก็เลยลงมาแล้วเขาก็ด่าหนูเลยบอกมึงมากระทืบรถกูทำไมรู้ไหมมันเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเตรียมจะตบแล้วบอก
อ่าอ่าเป็นรถอะไรวะรถอะไรวะแพงมารถแพงมา
ไม่สน ซีวิก
เอ้า
อ๋อ
เราก็
นึกว่ารถเขา
ทำไมจะตบเหรอตบเลยสิเนี่ยตบเลยแบบไม่กลัวอยู่แล้วมึงก็ตบเลย
แล้วแล้วเพื่อนนะอีเพื่อนเราอยู่ไหน
อีเพื่อนยืนร้องไห้อย่างนี้อยู่เลย
ตบเดี๋ยวพี่ไปตบเพื่อนก่อน
โอ้ยอยากตบเพื่อนอ่ะ
เพื่อนอยู่ไหนเดี๋ยวพี่นั่งรถไปตบเอง
คือ คือฟังนะ ก่อนตบผู้ชายตบเพื่อนมึงก่อน
ทีนี้พอเขาก็ไม่ตบเราสักทีเขาโอเคยอมไปเคลียร์กับเพื่อนเรา
อืม
สุดท้ายแล้วอีผู้หญิงคนนั้นก็กลัวกลัวตัวหดเลย
ผู้หญิงอีที่มากับ
กลัวจะโดน
ผู้หญิงที่มากับ
ผู้ชาย
กระทืบ
ผู้ชายก็กลัวกลัวมากก็แบบน้ำเพชรฉันขอโทษแล้วพอเห็นหน้าชัดๆจริงๆคือเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วย
อ้าว
เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันบอกแล้วยังไงแล้วมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงบอกก็พี่เขาทักมาหาฉันคือผู้ชายก็ค่อนข้างจะมีเงินด้วยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
เราก็โอเค
เพื่อความอยู่รอดอีกอะ
อืมเราก็งั้นมึงมาเคลียร์กูสองคนแล้วให้แฟนเขาไปเคลียร์กันเฉลยเขาดีกัน
แล้วสรุป
เราหมา
เราหมาแล้วก็ต้องจ่ายค่ากระจกที่แตกไปอีกห้าพัน
ว้า ย
แล้วเท้าไฟตรงไหน
กระทืบรถ
กระทืบรถไม่ได้กระทืบ
กระจกแตกสอง สองที ด้วยแต่แอร์เมสลงเกลือ
แล้วมันก็เลยไปเดินบูชาไฟ
เท้าไฟมันคือต้องเต้นระบำเท้าไฟ
คือเพราะ นี่จะบอกว่าในร้านอาหารนั้นมันมีคนเยอะมากเพราะเป็นร้านอาหารดัง
ก่อนจะกระทืบกระจกอ่ะคือเอาเท้าไปแหย่ไฟ
ไม่แย่จะบอกว่าเรื่องเนี่ยมันเมาส์กันไปทั่วบางแสนเลยว่าอีน้ำเพชรเท้าไฟมากกระทืบกระจกรถแตก
อ๋อ อ๋อ
พังร้านไปหมดเลยเพราะเพื่อนก็เป็นนักร้องด้วยมีเพื่อนมานั่งกินก็มีคนรู้กันหมด
อ๋อ
ไม่ไม่จริง
อ่ะ
นางดูหนังเยอะเหมือนกัน อืม
ก็แล้วแต่เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
แล้วเรื่องที่น้ำเพชรเล่าว่าตัวเองเป็นคนเท้าไฟเป็นเรื่อง Fake
Fake
or
or not
Not
มั่นใจเลยว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
เป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่าน้ำเพชรก็ดูเป็นคนดุๆเหมือนกัน
คิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าพี่น้ำเพชรก็ดูแบบว่าแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าน่าจะแบบไม่ยอมคน
จริงค่ะ
ยูเป็น fighter ว่ะแซ่บว่ะชอบจังเลย
แต่ในชีวิตไม่เคยมีการตบตีมาก่อนมีแค่เรื่องของคนอื่นคือเรื่องเพื่อนคนเดียว
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตแล้วจะไม่ทำอี
และครั้งเดียว
โอ้โห
กแล้ว มันน่ากลัวเพราะมันเสียตังค์
ใช่ที่เก๋คิดว่าเรื่องจริงอ่ะเพราะว่า เก๋ก็เคยทำอย่างนั้นมาก่อนแล้ว
เรื่องต่อไปเรื่องที่สาม
มาค่ะแม่ยังอยู่ที่เรื่องที่หนึ่งอยู่เลยปะอ๋อ
อู้ แรงใช้ได้นะไอ้ตี
จ้าไม่ตี
อ่ะ
เรื่องที่สามคืนนั้นฉันฟันไปหนึ่งทีคืออะไร
คือหนูว่าจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่มันเป็นพวกแบบเหมือนแต่งรถสมัยก่อนพวกหนูก็จะเป็นแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแก๊งสกอยอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองก็คือเป็นแก๊งสกอยกันมาก่อนแล้วทีเนี้ยปุ๊บเนี่ยหนูพวกหนูด้วยความที่แบบ
เดี๋ยวโทษนะ ถ้าแกเป็นสกอยเนี่ย ยางหลังน่าจะแบน <laughs> น่าจะสูบลมบ่อยอ่ะ
เอาแกเนี่ยบูลลี่ลูกตัวเองอะ
ไม่ความจริง
อุ้ย เป็นบูลลี่ตายแล้วทำไมเป็นคนแบบนี้
ใช่ เห็นปะโดนทัวร์ลงแน่
พี่ป้านะ
โดนแน่คอมเมนต์มาแล้วตอนนี้นะคะป้าตือ
เนี่ย
ตายแล้วแย่มากเลยอ่ะ
ชอบบูลลี่คน
ซูมหน้าดิ
แล้วเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ไงเนี่ย
ซูมหน้าดิ
ฮะ
เอานี้นะ ยางแบนไม่เท่าไหร่ ซี่ล้อรถจักรยานบิดอีก
หนึ่ง
โอ้โห
หนึ่งแสนคอมเมนต์
โอ้โหยังไม่เข็ดอีก
หนึ่งแสนคอมเมนต์เก็บป้าตือ
ไม่พอ
ยังไม่เข็ดอืม
ไอคนขับก็นึกว่ามันเข่งขับยกล้อเปล่า
สองแสนคอมเมนต์เก็บป้าตือ
ยกล้อตลอดอ้านนะนะ
ป้าตือเป็นบูลลี่
รักษาสุขภาพให้ดีเพราะว่าบางทีถ้าพูดอะไรไปแล้วแขกคนอื่นเขาแบบไม่ค่อยชอบเดี๋ยวเขาตีพ่อมาเดี๋ยวไม่มีคนดู
ก็มันเป็นเรื่องจริงผู้ชายมาเล่าให้ฟังผู้ชายมาบอกบอกว่าจริงๆผมผมมาขับรถมอเตอร์ไซค์ผมก็นึกว่าผมยกล้อได้เปล่าจริงๆแล้วปิงลี่ซ้อนท้ายเอาเล่าสิไอ้ลูกชาย
คือจะบอกว่าปิงอาจจะมีแก๊งแบบพวกเพื่อนผู้ชายที่เขาเป็นแบบเหมือนพวกนักเลงนักเลงอะอยู่แล้วแล้วทีเนี้ย
แล้วจะแว้นแถวไหน
โอ้โหแว้นไปทั่วพิษณุโลกเลยค่ะเอาพวกหนูอะเพราะมันเป็นอันนี้ไงสมัยก่อนเขาเรียกว่าออกเลสออกเลสก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบรวมตัวกันหญิงสาวแบบชายหนุ่มเขาก็จะขับรถเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นตอนนั้นแต่งหญิงหรือยัง
แต่งแล้ว
อ่าไงต่อแล้วไงต่อ
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วทีเนี้ยมันจะมีแบบเหมือนสมัยก่อนอะเวลาเขาออกเลสกันเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนมีมีดซามูไรอะเอาไว้ที่รถ มันจะเป็นปรับแต่งกันอยู่แล้วนึกออกปะเออรถแต่ง
เอาไว้แบบ เอาไว้เผื่อมีเรื่องกันอะไรเงี้ยเหรอ
เออมัน อะไรแบบนั้นอะไรแบบ
ตกใจ
มีมด
ปวดหัวค่ะสุดๆเลยแล้วทีเนี้ยรถของหนูอะตอนนั้นน่ะก็จะเป็นรถแบบประจำกลุ่มที่แบบมีอาวุธ เออก็คือมีด
มีดยาวเท่าไหร่
รถของเราเองเลยเหรอ
ซามูไร เท่านี้เลยเ
มีดยาวเท่าไหร่
โอ้โห
ท่ากับท่อรถเลย
เอาใส่ในไหนคะนะ
แล้วใส่ยังไง
ตรงท่อรถเลยค่ะมันจะมีแบบ
ใส่อยู่ในท่อเลยเหรอ
ใช้เสียบไว้
โอ
อ่า
้
ทำพิเศษ
และ ทำพิเศษทีนี้หนูอ่ะก็จะมีแก๊งเพื่อนกระเทยแบบเหมือนออกเที่ยวเสร็จอะไรเสร็จอ่ะก็จะไปแบบยืนที่สวนชมน่านกระเทยก็จะไปรวมกลุ่มเมาท์มอยแล้วก็ไปฟังเรื่องตลกตลกอะไรของเพื่อนเสือกกลับดึกทางกลับบ้านของเราอ่ะมันจะเป็นทางที่ผิดปกติ จากทางอื่นเพราะมันจะเปลี่ยวมาก บ้านเราอ่ะอยู่ใกล้ๆกับป่าช้าจีน ทีนี้ปุ๊บเนี่ยหนูก็เลยขับกลับมันต้องผ่านทางเส้นนี้หนูก็ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนมีรถขับตามมอเตอร์ไซค์ขับตามแล้วหนูขับรถเร็ว อีรถคันนี้มันไม่บิดแซงหนูไปสักทีหนึ่ง นึกออกไหม หรือว่ามันไม่เลี้ยวไปซอยไหนเลย ทำไมมันมันแปลกเพราะปกติถ้ามันจะแบบบิดขนาดเนี้ยมันต้องแซงเราไปแล้ว
เออ
หรือมันจะต้องแบบไปทางอื่นแล้วเพราะถ้ามันรีบนึกออกปะบิดความเร็วเท่าเราเป็นไปไม่ได้
อย่าบอกว่าเขาขับตามแกไปป่าช้าจีน
แล้ว ใช่หนูก็เลยขับเลี้ยวเข้าซอยบ้านปกติเลยก็ไม่คิดว่าแบบนี้
คนเดียวเลย
ใช่แต่ว่าชะลอรถลงเพราะหนูอยากมั่นใจว่า มันตามเราจริงๆใช่ ตอนนั้นก็คิดอยู่แค่ว่า โจรกับผู้ชายมาจิกเพราะตอนนั้นใส่สายเดี่ยว <laughs> ก็คิดว่าผู้ชายจะตามมา ตามกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็เผื่อเผื่อมันเผื่อได้มันดึกดึกออกมาซอย
นั่นคือสิ่งที่เราคิดอยู่
แต่แต่ในแต่ใน
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าเขาจะ
แต่ความ
แต่แต่
มาจิก
จริง
ความจริงคือแต่ความจริงคือ
สายเดี่ยวสีแดง ทีนี้ปุ๊บเราก็ อ่ะเริ่มเอะใจมีสองช้อยอย่างที่คิด
ก็คือมาจิก
คือถ้าชะลอรถแล้วมึงชะลอรถปุ๊บเนี่ยมีสองช้อยไม่โจรก็ผู้ชายมาจิก พี่ก็จอดเลยจอดรถปุ๊บขับตามมาจริงๆประกบคู่เลย ดีนะที่พี่อ่ะตั้งขาตั้งรถแล้วพี่ออกมายืนแล้วแล้วทำเหมือนแบบดูรถอ่ะ มันขับมาจอดปุ๊บแล้วมันก็
ขอยืมเงินหน่อยครับ
เอามีดแม่มันเอามีดออกมาเออ
มากี่คน
คนเดียว
ไว้
ผู้ชายตัวเท่าน้ำเพชรเลย
กล่อง
แล้วตัวพี่เท่าเนี้ย
เออตอนนั้นเท่านี้แล้ว
แล้ว
ผู้ชายเอามีดออกมาสะบัดมีดออกมาฟึบเหมือนมีดตัดเล็บ เคยเห็นมีดมันอยู่ในที่ตัดเล็บไหม
มิจิ๋ว
แบบ
ใช้เล็บไหม
ชิ่งอย่างเงี้ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
เออแล้วจะไปจะจี้มาตรงเท้าก็แบบ ในใจอะหนูเห็นมีดที่มันจี้มาปุ๊บเนี่ยหนูยิ้มเลย
เออ
แล้วแต่ว่าหน้าตาเราก็ตอนนั้นก็ไปแบบ อะไรอะพี่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเอาเงินมาเลยเอาเงินมาให้หมด
อ่ะโจรนะ
กระเป๋าอยู่ไหนหนูก็เลยบอกกลับมาบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันอยู่ใต้เบาะต้องไข หนูก็ทำเป็นดึงกุญแจออกมาแล้วก็ทำเป็นไขรถ พอหนูทำเป็นไขรถปุ๊บสายตาอีโจรอะมันก็มองที่เบาะรถพี่ก็หยิบมีดเลยซามูไรฟึบ เออดึงออกมาเลยฟึบอย่างเงี้ย <laughs> แล้วดาบหนูยาวขนาดเนี้ยมันก็ตกใจมันก็บอกเฮ้ยหนูก็เพราะแต่หนูเป็นคนเร็วมาก คือหยิบมาปุ๊บง้างปุ๊บหนูฟันเลย
ไว้โดนนะ
หนูว่าน่าจะโดน หนูว่าน่าจะต้องโดนเพราะว่ามันจังหวะที่แบบมันจับมอเตอร์ไซค์มันอยู่แบบนี้แล้วมันอะเอา มีดจี้หนูแบบนี้
อ๋อไม่ปล่อยมอไซค์ด้วย
ไม่ปล่อยมอเตอร์ไซค์เพราะว่าถ้าได้กระเป๋าปุ๊บก็คือ เอาไปเลยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยไงหนูนึกออกปะฟึบเข้านี่เลยสะพายแรก ฟันไปเลยหนึ่งทีแล้วหนูเป็นแบบนี้ ถือดาบ
ตื่นกูโดนโจรปล้นเนี่ยพวกมึงมานอนทำไมกัน
เรียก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 ชาวบ้าน
ตื่นเลยตื่นเลย
เออเรียกชาวบ้านเลยหนูว่าโอ๊ยโดนปล้นแล้ว
หรือเรียกหรือหรือ
หนูกรี๊ดเลยอะอย่างนี้เลยเออนอนกันทำไมออกมาดูโดนปล้นแล้วไฟไฟกันติดไปให้มันมากกว่านี้ วีนเลยอะ
เออวีเลย
เออ
แล้วเรื่องที่ปิงลี่เล่าว่าคืนนั้นฉันฟันไปหนึ่งทีเป็นเรื่อง fake or
เฟ ก อ
not
not
กู fake อยู่แล้ว ไม่จริง
ทำไมหนูเชื่อ
ไม่เชื่อ
เออ เขา
แกให้มันแตกต่างก็ได้อะ
เอออะ
คิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะขนาดสามสิบต่อหนึ่งยังเอาเขาไม่ลงแบบ
มองว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะว่า ลักษณะปิงลี่เนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่น่าจะยอมคนค่ะ
พี่ปิงเขาเป็นสาย fighter อ่ะก็น่าจะเป็นเรื่องจริง
เฟกค่ะ
โอ้ย ไอ้ ไอ้อ้าวไอ้
ขนลุกอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เฮียยอมกินแทนเลอะ
จริงอะโอเคได้ยินแล้วนะเฮียกินแทน
พูดเล่น
ไม่ไม่มีพูดแล้วพูดเลย ไม่เอาอ่ะไม่เอา
นี่วาซาบิ
วา
อันนี้
กินกับโอริ
ซาบิ
ไม่เอาอันนี้ไม่
โออ่ะ
ถั่วเน่าไม่ได้อยู่ไม่
เอา ไม่เอาไม่เอา
อยู่ไม่มีสิทธิ์เลือกไอตักให้ ไอฐานะที่ไอเป็น
ไม่พวกเก๋ไม่เคยตักให้ป้าเลย
ไอตักให้เมื่อกี้อยู่อยู่อย่านะเมื่อกี้อยู่ก็ตักให้ในฐานะที่ไอรักอยู่
เอาเถื่อหน้าทิ้งไปแล้ว
มึงแดกกะปิกันละ
กะปิอะไรก็ได้ดีกว่าอีเนี่ย
เถื่อหน้ามาเนาะ
เฮ้ยเบาๆหน่อยเว้ย
เอางี้อ่ะลดโทษให้ในฐานะที่เป็นเมียอัว ให้กินอันนี้ไปคำเดียวเลยหมดนี้อ่ะมาเมีย
อ่ะมีสองช้อยให้เลือก
กินอันนี้ เข้าไปหมดคำ
ไอ้อะไรที่ยัดใส่ปากเยอะๆเนี่ยชอบ
กะปิอ่ะ เอ้ย
สงสารชี ชีกินวาซาบิเดี๋ยวชีก็ตุยอ่ะคำเดียวนะ
ใส่ไงดีวะคำเดียวเลยเหรอ
คำเดียวอ้าวหนึ่งสองสาม
อุ้ยไม่ได้หรอก
มึงเคยเห็นลูกเกดเดี๋ยวนี้ไหม
มันจะไม่เคย
มันยัดไม่เข้าอ่ะ
นี่แหละทำโทษ
มันยัดไม่เข้า
อืมแล้วกินกะปิกับวาซาบิอ่ะ
อ่ะแล้ววันนี้นะคะสิ่งที่เราเชื่อและสิ่งที่เราเห็นนะคะเราจะต้องเชื่อถือมันสองคนนี้ไม่ได้เพราะอีสองคนนี้มันคือ
Fake
Fake or not ค่ะมันเป็นคนตอแหลค่ะอีสองคนนี้ค่ะ
or not
หนูก็ลองดูดิหนูจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เคยจะแบบไม่เป็นไรลองดูไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะ
หนูจะได้รู้
ไม่เอา
จับจับมือ
หนูจะได้รู้ลูกว่ามันเป็นยังไง
จับ
มันกินมันไม่ได้
มัน
นิด
แล้ว
แบบ
เดียวนิดเดียวนิดเดียวลองกินจะหนูจะได้รู้
อย่าดมอย่าดมหนูต้องแบบ
อย่าดมอย่าดมกันเออบีบจมูกไว้ กึ๊บ เคี้ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยว เคี้ยว
ถุยถุยใส่นี่เลยอย่าถุยใส่มือเดี๋ยวเหม็น ไม่แล้วเขากินกันได้ไงอ่ะ
แล้วตอนนี้หนูลองหนูกินแค่เม็ดเดียวอ่ะลองแค่ครึ่งเม็ดเดียวอ่ะแล้วน้ำเพชรมันไปแบบ
ไม่แล้วเขากินกันได้เขากินกันได้ไงอ่ะ กินกับอะไรอ่ะ
กินกับซุป
กินกับ
เอาน้ำนะ
กินกับซุป
กินกับซุปกินกับ
เป็นถั่วนัตโตะ ขอตบมือให้กับน้ำเพชรน้ำเพชรเป็นแขกคนแรกที่แบบว่ายอมกินนะคะคุณได้รับเกียรติอันนี้
นี่อยู่ก็ไปไปจีบผู้ชาย เอาก็ ให้ตำแหน่งนี้เลย
คนอื่นไม่ต้องทำตามนะ
ให้ตำแหน่งนี้
ให้ตำแหน่งนี้เลย
และจะไม่มีใครกินอีกต่อไป
เซนทีวี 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 เซนทีวี。